เนื้อหมูเนื้อไก่สารพัดเนื้อบดที่เรามีค้างอยู่ในตู้เย็นเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาทำเป็นเมี่ยงกันดีกว่าผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกเมี่ยงเป็ดนะครับเวลาที่เราไปทานเป็ดปักกิ่งแล้วเราเหลือใช่ไหมครับเขาก็จะเอาเนื้อเป็ดมาสับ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 ไปรวนให้กรอบนะครับเมนูนี้คล้ายๆกันครับซึ่ง สำหรับพลเองนะครับพลใช้เนื้อวัวกับเนื้อหมูอย่างละครึ่งผสมกันเดี๋ยวเราจะเอาตัวเนื้อสัตว์ของเราเนี่ยครับไปรวนซะก่อนนะครับก็ใส่พริกไทยลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เกลือ เสร็จแล้วนะครับก็ผสมเนื้อทั้งสองอย่างเนี่ยให้เข้ากันดีครับ ในขณะเดียวกันนะครับพลตั้งไฟไปด้วยนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยพอครับ สำหรับตัวเนื้อสับของเราเนี่ยนะครับเราจะรวนจนเนื้อของเขาเนี่ยนะครับแห้งๆแล้วก็ไขมันออกมานะครับ เนื้อสับของพลสุกแล้วแต่เราจะไม่เอาแค่สุกนะครับเราอยากให้เขาแห้งๆกรอบๆนิดๆครับเพราะฉะนั้นเราจะคั่วเขาอีกสักพักหนึ่งนะครับให้ตัวน้ำแล้วก็ไขมันออกมานะครับ เราใช้เวลารวนประมาณ10 นาทีได้เลยนะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะต้องรวนให้ออกมาเป็นลักษณะนี้เลยนะครับไม่งั้นไม่อร่อยฮะโอเคครับเอาออกมาพักก่อนนะครับผมจะกรองน้ำมันออกนะฮะให้เนื้อสัตว์ของเราเนี่ยนะครับ ยังคงความกรอบๆอยู่นะครับเอาละครับส่วนกระทะของเรานะครับเมื่อกี้เราใช้กระทะใบเดิมครับแต่เช็ดน้ำมันเนี่ยนะฮะออกเลยครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าผมต้องการจะเปลี่ยนเครื่องปรุงรสนะครับเรามีขิงสับนะครับแล้วผมก็มีกระเทียมนะฮะกระเทียมเดี๋ยวก็ซอยนิดหนึ่งครับ เอามาใส่รวมไว้กับขิงก่อนนะครับ พริกขี้หนูนะครับ เลือกที่เม็ดใหญ่นิดหนึ่งก็ได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงเหล่านี้นะครับไปเจียวให้หอมนะครับโดยใช้ น้ำมันงาครับ พอน้ำมันเริ่มที่จะร้อนแล้วนะครับใส่ขิงกระเทียมแล้วก็พริกลงไปเลยครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนี่ฮะเราจะให้น้ำตาลเขาละลายนิดๆนะครับ นี่ฮะ นะครับเราใส่เนื้อที่เราพักไว้เนี่ยนะครับ ลงไปเลยครับ เคล้าให้เข้ากันนะครับปรุงรสนะครับน้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับ น้ำมะนาวนะครับเล็กน้อยประมาณ2ช้อนชานะครับ ที่เหลือนะฮะก็คั่วนะครับให้รสชาติของทุกอย่างเข้ากันดีครับ ยกออกมาจากความร้อนเลยครับพักไปก่อนนะครับ ต้นหอมซอยนะฮะ เราก็ใช้สัก2ต้นครับ แล้วก็มีใบผักชีด้วยนะครับ ใส่ทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับลงไปเลยครับ ผิวมะนาวครับ เคล้าให้เข้ากันนะครับคุณผู้ชมครับสีสวยไหมครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเมี่ยงเนื้อนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะวางลงบนผักสลัดอย่างสวยงามนะครับเอาละครับน้ำจิ้มง่ายไม่มีอะไรเลยครับทำน้ำซอสง่ายๆนะครับเราใช้ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลา น้ำมะนาวแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงตามลงไปครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็น้ำตาลละลายดีครับ หลังจากนั้นเราก็ผ่าครึ่งพริกจินดาแกะเมล็ดออกแล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ตามด้วยผักชีสับ และก็น้ำมันงาคนให้เข้ากันดีครับ เราก็เลือกสลัดที่ใบแข็งๆนะครับคุณผู้ชมล้างให้สะอาดแล้วก็ตัดแต่งให้สวยงามฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะทานเป็นเมี่ยงแล้วนะครับ เอาละครับและนี่ก็เป็นเมนูที่เราลื้อตู้กับข้าวมาทำกันง่ายๆนะครับเมี่ยงเนื้อสับครับ เดี๋ยวในช่วงหน้านะครับพักสักครู่หนึ่งมาลื้อตู้กับข้าวกันต่อครับ